ฉุดไม่อยู่แล้วจ้า นางเอกดัง ฟันค่าตัว 500 ล้าน แถมแบรนด์ระดับโลกแย่งตัว ต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้เป็นนางเอกขวัญใจคนทั้งเอเชียเลยก็ว่าได้สำหรับหยางมี่ เพราะไม่ว่าจะเล่นซีรีส์เรื่องไหนๆ บอกเลยว่าคว้าเรตติ้งสูงปรี๊ดขึ้นแท่นลูกรักของวงการบันเทิงอีกคนแล้ว สำหรับหยางมี่เริ่มมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักบท ก๊วยเซียง ในละครเรื่องมังกรหยกภาค 2 ตอน ตำนานศึกเทพอินทรี 2006 สามชาติสามภพ ป่าท่อสิบลี้ 2017 ปัจจุบันเธอมีค่าตัวทะลุ 500 ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หยางมี่ติดอันดับ 100 คนดังที่ทรงอิทธิพลของจีน จากการจัดอันดับของนิตยสารฟอร์บ โดยในปี 2554 อยู่ในอันดับที่ 92 และพุ่งพรวดเป็นอันดับหนึ่งใน 10 ปีที่ผ่านมา และหากย้อนไปเมื่อไม่กี่ปีก่อนหยางมี่นั้นเธอขึ้นแท่นเป็น Global Ambassador ของเครื่องสำอางระดับโลกอย่าง เอสเต้ ลอเดอร์ อีกด้วย เส้นทางสายบันเทิงของเธอนั้นไม่ธรรมดาจริงๆ